มีหมุนนะคือบ่มาเกี่ยว
ไปยกสะดุ้งมากินแลง โอ้กินง่าย <laughs> ลืมค่ะ ไปยกสะดุ้งมากินง่าย
มากินเช้า
มากินเช้า <laughs> สิได้บ่เอาไปเบิ่งดู มันสิ
มาหอดสะดุ้งอยู่
อืมวันฮอดก็สิฮอดตัว
ไปไป
จังว่าไปเบิ่งหึ
เร็วๆ มันสวย
มันสิมีอยู่บ่
จักบ่ฮู้ล่ะ
เอาเอาไปเบิ่งซั่นน่ะไปเบิ่งนำกันเด้อ <laughs> อ้าวไปบรรยากาศยามมื้อเช้า แดดครึ้มวันมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนสิตก เดือนสิบสองแล้วโอ้
ไอ้สิบ่ได้เด้อเดือนสิบสองยังอีกสามมื้อเด้อ
ฮะ
ยังอีกสองมื้อนึง
จะค่ำแล้วบ่นี่
สิบสามค่ำ
สิบสามโอ้
สิบสี่สิบห้าครับเดือนนี้ดับเดือนดับขีดหรือดับกูเดือนสิบสองดับขีด
อ้าวมาฮอดแล้วบาด <laughs> มีบ่ไปยกมึงเอาลงไว้อยู่บ่นี่ไปเบิ่งดูสิได้กินง่ายย้อนอยู่บ่ฮอดห้วยแล้ว ยกได้ไหมยกมึงดู
ผู้เต้นพ่อโต
บ่เต้นจักตัวบ่
คือปลอดภัยครับเต้นก็ว่าเต้นคักโพดเอาไว้คืนหนึ่งก็โลดข้าวน้อยสามตัว้
โอ ยบ่มีฮอดปลาเนาะบ่มีพอโต
นี่ตัวหนึ่ง
อ้าวอึดคืออยากคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ
มีตัวหนึ่งบ่เอามันซ้ำไปกลับบ้านไปกินซุปเห็ด
อืมเอาหาปลาบ่ได้กินปลาอ้าวบ่ได้กินดอกอ้าวมา
ไป
หาปลาบ่ได้กินปลา
ไปกินปลาก็มากินซุปเห็ดใส่ปลาคือเก่า
<laughs> มากิน ซุปเห็ดคือเก่าโอ้เข้าท่าเข้าท่าอ่ะบ่ได้กินก็บ่กินเท่าตัว